สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคในการเทเสาแบบแข็งแรงและปลอดภัยนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราต้องทำความสะอาดโคนเสาทำการเคาะขี้ปูนออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทำการดีดเต้าหาแนวเสา เป่าไล่เศษ หินที่เราเคาะออกให้หมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมแบบทาน้ำมันให้เรียบร้อย ก็ทำการประกอบแบบนะครับค้ำยันให้ได้ องศาหลังจากนั้นก็เทคอนกรีตที่สำคัญอย่าลืมจี้วายด้วยนะครับ จี้วายคือสิ่งสำคัญแล้วก็ทำการถอดแบบออกนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนบ่มคอนกรีตนะครับ โดยการพันพลาสติกไว้เพื่อป้องกันการไหลซึม หรือระเหยของน้ำอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อให้ได้เสาคอนกรีตที่แข็งแรงและมั่นคงนะครับ ขอบคุณครับ